สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือแปลงที่เรานำไม้ล้อมมาลงนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ เป็นทิวแถวสวยงามมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงแปลงโซน ซี หนึ่ง นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดทางเข้าออกของโครงการที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นสวยงามนะคะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ธงปลิวไสวสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขาย ในโครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ โทรหาตุ๊กได้เลยค่ะ ยินดีพาทุกท่านเยี่ยมชมโครงการนะคะ โปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ แอดไลน์เข้ามาโทรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ เรามีที่ดินแบ่งขายในโครงการนี้ หลายสิบแปลงเลยค่ะ รอให้ท่านเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินกันค่ะ ตุ๊กยืนอยู่บริเวณวงเวียนนะคะ รับลมแบบเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ที่ดินจุดนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเข้ามาคุยกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินนะคะ แปลงละไร่เศษๆค่ะ นี่คือบริเวณภายในวงเวียนนะคะ โห ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาชมแปลง เอ สอง นะคะ คือแปลงนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ แปลง เอ สอง ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เลยค่ะ แปลง เอ สอง นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ หน้าแปลงหันหน้าทิศใต้นะคะ ถนนหน้าแปลงกว้าง แปด เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงหันไปด้านวงเวียนนะคะ นี่เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ คือแนวธงสีส้มนี้ค่ะ สี่มุมนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาคุยกันได้ค่ะ แปลง เอ สอง นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดนะคะ รอโฉนด หก เดือนนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ วางดาว สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าผ่อนนะคะ ก็โทรเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้ค่ะ ดาวน้อยผ่อนนานนะคะ ผ่อน ห้า ปีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะคือแปลง เอ สาม ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาชมนะคะ หน้าแปลงหันหน้าทิศใต้ค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ กว้าง แปด เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศของแปลง เอ สาม ค่ะ แปลง เอ สาม นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะคะ ราคา สี่พันแปดร้อย บาทต่อตารางวานะคะ นี่ จะถึงตรงธงสีฟ้านี้นะคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะ หน้าแปลงหันหน้าทิศใต้ค่ะ หันไปด้านวงเวียนเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ แปลง เอ สาม นะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เนี่ยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวตุ๊กส่งให้ในไลน์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน วันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาดูแปลง บี สอง นะคะ คือแปลงนี้ค่ะ แปลง บี สอง นะคะ หันหน้าทิศใต้นะคะ สังเกตนะคะ แปลงนี้จะมีต้นหว้าอยู่หน้าแปลงด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับแปลงนี้ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ หน้าแปลงนะคะ มีต้นหว้า นี่ นี่ตุ๊กถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ หน้าแปลงหันไปด้านวงเวียนนะคะ รับลมนะ รับลมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ แปลง บี สอง นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะคือแปลง บี สาม นะคะ แปลง บี สาม นี้นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ คือแปลงนี้ค่ะหน้าแปลง นี่ตุ๊กให้ดูบรรยากาศหน้าแปลง แปลง บี สาม เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา ราคาตารางวาละ ห้าพันสามร้อย บาทนะคะ สำหรับแปลงนี้ ถ้าใครชื่นชอบ ที่ดินบ้านสวนของ สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศของแปลง บี สาม ค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ กว้าง แปด เมตรค่ะ หน้าแปลงหันไปด้านวงเวียนค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือแปลง บี สี่ นะคะ ธงสีชมพูเนี่ยค่ะ ธงสีเหลืองนี้นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ หน้าแปลงหันหน้าทิศใต้ค่ะ หันไปด้านวงเวียนนะคะ รับ นะคะ ถนนหน้าแปลงกว้าง แปด เมตรค่ะ บี สี่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา ราคาตารางวาละ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเช่นกันค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าแปลง สวยงามค่ะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือบรรยากาศของหน้าแปลง บี หก ค่ะ แปลง บี หก หันหน้าทิศเหนือนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามแปลง บี สี่ ค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ คือแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ ราคา ห้าพันสองร้อย บาทต่อตารางวานะคะ สำหรับแปลง บี หก สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ นี่คือบรรยากาศจริงนะคะ หน้าแปลงถนนกว้าง แปด เมตรค่ะ ขอบเขตที่ดินนะคะ ถึงธงสีเหลืองนี่เลยค่ะ เห็นนะคะ โซน B นะคะ แปลง บี หก ถ้าใครอยากมีเพื่อนบ้านดีๆนะคะ ซื้อแปลงติดกันนะคะ ซื้อแปลงฝั่งตรงข้ามกันได้เลยค่ะ แปลง บี สี่ กับ บี หก นี้จะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ เห็นไหมคะ หน้าแปลง บี หก หันหน้าทิศเหนือนะคะ ฝั่งนู้นคือวงเวียนค่ะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ